ค่ะเพราะฉะนั้นการจองเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมของหลวงพ่อสนองกตปุญโญนั้น บางทีวัดใดสาขาใดที่สะดวกในวันไหนก็แจ้งเจ้าหน้าที่เราหรือว่าท่านใดนะคะอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสวดในแต่ละวันนะคะก็ติดต่อเจ้าหน้าที่เราท่านก็เอาวันที่ท่านสะดวกแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยบางทีสะดวกตรงกันหลายหลายเจ้าภาพไม่เป็นไรค่ะนะคะเราก็ร่วมกันถือว่าจะเป็นสิบเจ้าภาพยี่สิบเจ้าภาพเราก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะก็คือทำให้หลวงพ่อสนองกตปุญโญเพราะฉะนั้นบางท่านบอกว่าโอ้ขอเป็นคนเดียวโดดๆได้ไหมอันนั้นไม่ใช่ปฏิปทาของหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อบอกว่าให้ทุกคนเสมอภาคกันเท่ากันนะคะเราจะมาบอกว่าเราโดดเด่นแค่คนเดียวอันนั้นเราจะยกให้เฉพาะบางกรณีเท่านั้นนะคะอันนี้ขอเรียนให้ทราบไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเป็นเราคนเดียวโดดเดี่ยวเอาคนเดียวคนอื่นไม่ต้องอันนั้นท่านได้เอาบริวารอย่างไรหลวงพ่อสอนเรานะคะว่าการทำอะไรที่มีคนมาร่วมเราหลายๆคนเนี่ยมันเป็นสิ่งดีนะคะเราจะได้มีมิตรบริวารคำว่าบริวารในที่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นข้าทาสเป็นมิตรเป็นเพื่อนนะคำว่าบริวารหลายคนเข้าใจว่าโอ้บริวารไม่เอาเดี๋ยวจะไปเกิดเป็นทาสของคนนี้ไปเป็นคนรับใช้คนนี้ไม่ใช่นะคะเราต้องเข้าใจคำว่าบริวารในธรรมะนั่นคืออะไรนะคะดิฉันอยากให้ท่านได้สบายใจนะคะอย่างเราประกาศบอกว่าโอ้จะได้มีมิตรบริวารเยอะๆบางคนบอกโอ้ไม่เอานะคะไม่อยากเป็นทาสใครไม่ใช่นะคะท่านเข้าใจธรรมะผิดนะคะ